ขอเชิญประชาชนเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินในพิธีทรงวางศิลาฤกษ์ แท่นฐานพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชและทรงหล่อพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชส่วนพระเศียรในพระอิริยาบถต่างๆณลานอิสรภาพ 109 อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะวันเสาร์ที่ 9 เมษายน 2565 เวลา 17 นาฬิกาค่ะ
ครับผมโครงการจัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชลานอิสรภาพ 109 ตำบลสายทองอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองเส้นทางหลวงหมายเลข 32 สายเอเชียกิโลเมตรที่ 44 เพื่อเทิดพระเกียรติและบรมเดชานุภาพแห่งองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชซึ่งทรงประกาศอิสรภาพกอบกู้เอกราชและศักดิ์ศรีให้แก่ประเทศชาติอีกทั้งเพื่อเทิดพระเกียรติในวโรกาสทรงขึ้นครองราชย์ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 และเพื่อพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และศิลปวัฒนธรรมที่สำคัญแห่งใหม่ของประเทศไทยในพื้นที่จังหวัดอ่างทองรวมทั้งเป็นอุทยานประวัติศาสตร์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชให้เยาวชนและประชาชนรุ่นหลังได้มีความสำนึกและรักแผ่นดินไทยมีระยะเวลาในการก่อสร้าง 5-8 ปี ในการนี้พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระบรมราชานุญาตให้จัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชและทรงหล่อพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชส่วนพระเศียรในอิริยาบถต่างๆ 4 อิริยาบถประกอบด้วยอิริยาบถทรงยืนหลั่งน้ำลงสู่แผ่นดินด้วย สุวร พิงคารขนาดความสูง109 เมตรอิริยาบถทรงยืนหลั่งน้ำลงสู่แผ่นดินด้วยสุวรรณพิงคาร ขนาดความสูง 15.40 เมตรนะครับ
ค่ะ
อิริยาบถทรงพระแสงปืนต้นข้ามแม่น้ำสะโตงขนาดความสูง 15.40 เมตรและอิริยาบถทรงพระแสงของง้าวกระทำยุทธาถีขนาดความสูง 15.40 เมตรเนื่องในวโรกาสแห่งพระมหากรุณาธิคุณนี้ขอเชิญชวนประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมเข้าเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินณลานอิสรภาพ 109 อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองโดยเข้ารับการตรวจคัดกรองในวันที่ 9 เมษายน 2565 ได้ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาณพื้นที่พักคอยอุทยานสวรรค์อ่างทองหนองเจ็ดเส้นเพื่อเฝ้ารับเสด็จโดยพร้อมเพรียงกันครับ
ค่ะเป็นข่าวสิริมงคลตั้งแต่เริ่มต้นรายการเลยนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะ